เดี๋ยวครูขอเทสเวลาอีกรอบหนึ่งนะครับรอบสุดท้าย
ครับครู
ไป พร้อมไปเข้าที่เลยไป เอ้าพร้อมประจำที่นะครับ เข้าที่ ระวัง โอเค เยี่ยม เข้ามาเข้ามามาก่อนเร็ว เธอสองคนน่ะทำเวลาได้ดีมากเลยนะรู้ไหมครูมีความหวังมากว่าพวกเธอจะเป็นตัวแทน และนำชื่อเสียงมาสู่สถาบัน โดยเฉพาะเอ นายคือตัวจริง
อยู่แล้วครับครู
ส่วนปอน เธอคือตัวแทนของเอ ถ้าหากเอไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้
ครับครู
ครูอยากให้เธอทั้งสองขยันและฝึกซ้อมอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งถึงวันแข่งขันจริง ได้นะครับ
ครับครู เฮ้ยซ้อมดิวะ
เออวิ่งอยู่เว้ย ซ้อมไอ้เหี้ยกูตายเลยมึงอ่ะ
เล่นเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย
กูก็วิ่งคุกกี้รันของกูอยู่นี่ไงเนี่ย
มึงจะบ้าเกมไปถึงไหนเนี่ย
เออแต่กูก็วิ่งของกูอยู่อย่างเงี้ยแหละเออกูจะวิ่งต่อแล้ว
ซ้อมก็ไม่ซ้อม
เออกูจะวิ่งเนี่ยกูก็วิ่งอยู่นี่ไง
งั้นกูไปซ้อมนะ
เออไปเดี๋ยวกูตามไปกูวิ่งนี่ก่อน
เรื่องของมึง
อืม
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เชอรี่ น้องเชอรี่ น้องเชอรี่ เมื่อไหร่จะมาน้องเชอรี่ น้องเชอรี่
พี่ใช่ไหมคะ
น้องเชอรี่
เชอรี่ค่ะ
เชอรี่อะ
ค่ะ เชอรี่นั่งนะคะ โอ้ยเชอรี่หิวหิวค่ะ เชอรี่กินก่อนนะคะ อืม อืม
อร่อยมากค่ะพี่คะ พี่ชอบกินมากเลยค่ะโดยเฉพาะหมูติดมันเนี่ยค่ะพี่คะ
อืม อืมอร่อยมากค่ะพี่ อุ๊ยขอโทษค่ะพี่คะ มีของหวานต่อไหมคะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉัน
คราวก่อนก็น้องเชอรี่ ยังไม่เข็ดอีกนะมึง
โอ้มาแต่วันเลยนะ ขยันจังเลยนะ โอ้ยขยันไปก็ไม่ได้เป็นตัวจริงหรอกดูนี่ตัวจริง
โธ่กูก็ซ้อมไว้เผื่อมึงเจ็บกูจะได้ไปแข่งมั่ง
อุ้ยกูตัวจริงเสมอเว้ย
จ้าพ่อคนเก่ง
โอ้ย ขยันกันนะ
เอาสวัสดีครับครู
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีสวัสดี เฮ้ยอีก3 วันจะแข่งแล้วนะเว้ย
ครับครูครับรู้ครับ
พรุ่งนี้ครูจะขอเทสเวลาอีกครั้งหนึ่ง เตรียมตัวกันให้พร้อมนะเว้ย เฮ้ย ตั้งใจซ้อมนะเอ๊
ครับได้ครับ
อย่าให้ครูผิดหวัง
ครับ
ไปละ
ครับผมสวัสดีครับครู
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เฮ้ยอะไรวะไปซ้อม
นี่นะ เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
โคตรเหนื่อยเลยวะ
เออว่ะ
ไปละกลับบ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
โชคดีเว้ย
อย่าลืมมาละมึง
เจอกัน เออ สวัสดีครับพี่ พรุ่งนี้ผมขอสองเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซ้อมเลยครับพี่ ครับผมพี่ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับพี่ ไหนวะ ไหนวะ
เฮ้ยแต่คิดอะไรวะ
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรแน่นะ
เออเออเออไม่มีอะไรไม่มีอะไร
รีบออกไปนะครูรออยู่
เออเออเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวบอกไป
เร็วๆล่ะ
เออเออเออ
เตรียมพร้อมนะครับ เข้าที่ ระวัง
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end.
เอ๊ นายรู้ใช่ไหม ว่ามันผิด
เกิดอะไรขึ้นกับผมครับ
เฮ้ยครูให้มาตามเชี่ยไปเลยวะ
ครูมีความหวังว่า พวกเธอนะ จะนำชื่อเสียงแล้วก็เป็นตัวแทน ครูพูดผิดเดี๋ยวครูพูด